สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ตรงนู้นแยกปิ่นเกล้านะครับ ตรงนี้ซอยสมเด็จพระปิ่นเกล้า สิบเจ็ด ฝั่งตรงข้ามพาตา นะตรงนี้เนี่ยในซอยนี้มีที่พัก แบบสไตล์เกสต์เฮาส์โฮสเทลอยู่แห่งสองแห่งนะครับเผื่อใครอยากหาทำเล นอกเมืองออกมาหน่อยนะครับ แต่ก็สะดวกต่อรถเมล์เพราะว่าตรงนั้นพาต้านะครับรถเมล์ผ่านเยอะก็มาดูกันครับ ตรงนี้ก็มีป้าย Hostel Village นะครับคือ The Roof House ร้าน Restaurant and Bar นะครับ ก็ข้างบนก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ข้างล่างเป็นร้านซ่อม คอมพิวเตอร์ Macintosh นะครับ ข้างบนก็เป็น Roof House Bar Restaurant นะครับ มีอาหารแล้วก็ เป็น ที่นั่งทานเครื่องดื่ม มีระเบียงนั่งนะครับ นี่เข้ามานะครับในห้องแบบห้องพักรวมนะฮะ ก็มีที่วางรองเท้านะครับในนี้ก็ติดแอร์ นี่ครับก็จะเป็นเตียงสองชั้นอย่างเงี้ยหลายคนก็บอก สนุกดีนะครับนี่ของผมวางไว้ตรงนี้ นะฮะ ก็ข้างในก็มีไฟ นะมีกระเป๋าผมวางไว้ ดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ มีไฟนะครับแล้วก็มี หมอนนะครับผ้านวม นะฮะ มีผ้าเช็ดตัว แล้วตรงนี้เป็นล็อกเกอร์เนี่ยสามารถล็อกได้นะครับมี นี่ที่วางของกระเป๋าใหญ่ก็วางตรงนี้ได้ทีนี้ก็จะดีไซน์ ทีนี้ก็จะดีไซน์แบบว่าล็อกเกอร์อยู่กับตรงเตียงนะครับ ถ้าเป็นโฮสเทลบางที่ล็อกเกอร์แยกส่วนอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ดีไซน์ ตรงนี้ ออกมาก็จะเป็นอีกล็อกหนึ่ง นะฮะ ห้องนี้ก็มีทั้งหมดแปดนะครับราคา สามร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นระเบียง เปิดออกมาเป็นระเบียง นั่งชมอะไรได้นะครับ ตรงนี้อยู่ ใกล้ๆกับ ซอยปิ่นทิพย์อพาร์ตเมนต์ตรงข้าม ห้างพาต้านะครับ นี่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ไปตรงโซนห้องน้ำนะครับ ก็ จะมีห้องอาบน้ำ ก็มีน้ำอุ่นน้ำอะไรเงี้ยครับห้องอาบน้ำนะครับ ก็มีแชมพูสบู่เป็นแบบสบู่เหลวกับแชมพูสองห้องนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ มีสายฉีดครับ ครับ
พอปิดม่านแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ที่นอนจากข้างในครับก็มีไฟ สว่าง นี่มองไปข้างนอกถ้าไม่ได้ปิดม่านนะฮะ พอปิดม่านแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ปิดม่านแล้ว นี่ฮะก็เป็นส่วนตัวอยู่ข้างใน สไตล์ของโฮสเทลทั่วไปครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ร้านอาหารด้านบนนะครับ ตอนกลางวันเนี่ย หลังก็จะมีโซนซักผ้าตากผ้าครับ ตรงนี้เป็นเหมือนกับสวน แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ